ไม่ใช่ บอกมือวางก่อนก็ได้ สวัสดีครับเย็นนะครับใกล้แล้วครับวันนี้ ไอ้ทีเด็ดนะครับแต่ว่า เด็ดๆเลยครับตอนเย็นครับคัดมาอย่างเด่นเลยครับเมื่อวานก็มีแต่ เลขก็มีแต่ VP นะครับมี9มี2มีอะไรเมื่อวานออกแต่ VP ครับ แนวทางหวยฮานอย พิเศษนะครับตอนเย็นนะครับ ให้3 3 5 3 7 7 7 3 7 5 5 5 3 5 7 V ธรรมดานะครับ2 2 1 2 8 8 8 1 8 2 1 1 2 1 8 VP นะครับ9 9 4 9 6 4 4 6 4 9 6 6 4 6 9พิเศษนะครับ พิเศษเน้น3ครับธรรมดาเน้น2ครับ VP เน้น9ครับผมว่า9มาอีกแน่เลย VP ผมให้9มาหลายรอบแล้วไอ้ VP เนี่ย ผมว่า9มาอีกแน่เลยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับขอให้ทุกคนรวยๆครับสวัสดีครับ